สวัสดีค่ะพี่น้องทั่วโลกทั่วไทยเด้อสวัสดีชาว YouTube ทุกคนสวัสดี เอ ไอ สวัสดีพี่อยู่ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องมาขึ้นรอบดึกรอบ midnight พี่น้องอือหือรอบ midnight รอบก่อนสินอนก่อนจะนอนรอบ midnight รอบ midnight โอ้บ่ฮู้ว่าอันนี้เฮ็ดยังน้อยเบิ่งรอบ midnight รอบดึกรอบ midnight พี่น้องสวัสดีค่ะหนึ่งล้านดวงใจ Hello everyone for watching thank you so much อืมเอาหมดเลยกินข้าวกันไปก่อนสวัสดีค่ะสามล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปค่ะขอบคุณสามล้านดวงใจสองล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังแรงใจขอบคุณผู้มาเบิ่งย้อนหลังให้นำเด้อพี่น้องขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะขอบคุณแปดล้านดวงใจเด้อพี่น้องโอ้ยได้แปดล้านดวงใจแล้ว Hello everyone for watching thank you so much Welcome the my house Duangduean thank you ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกไลค์ทุก love ขอบคุณที่ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปค่ะ แปดล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องแปดล้านดวงใจเป็นกำลังแรงใจให้เรามีอะไรข้างในแสบตาลมพัดแล้วก็แสบตาพี่น้องว้าวสิบล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you โอ้ยได้สิบล้านดวงใจแล้วพี่น้องสิบล้านดวงใจแล้วสิบล้านสิบล้านสิบล้านว้าวสิบสองล้านดวงใจแล้วขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you love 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 โอ้ยขอบคุณพี่ยูเปิดการมองเห็นนะพี่น้องขอบคุณหลายๆมาจากประเทศหยังน้อนี่จากกาลากีโอ้จากกาลากีสวัสดีค่ะสิบ